เจ Regent Home Car ครับนะฮะวันนี้มีรถเข้าใหม่มาเพิ่มอีกคันหนึ่งนะครับเป็นตัว Toyota Camry ครับ สองจุดศูนย์ จี คันนี้ได้ไปปีใหม่แล้วด้วยนะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถเพิ่งเข้ามาต้องมีอะไรต้องเก็บบ้างนะครับอ่ะมาเปิดกันที่ห้องเครื่องคุณผู้ชมครับนะฮะนี่เครื่องเดินนิ่งๆนะครับไม่มีในส่วนของนะครับเดินสะดุดตรงไหนทั้งสิ้นนะคราบน้ำมันเยิ้มย้อยไม่มีนะครับมีแค่คราบฝุ่นตามการใช้งานนะครับบอดี้โครงสร้างนี่ครับเดิมสนิททุกจุดนะครับได้มาเป็นได้มาเป็นสีขาวนะครับอันนี้เป็นตัวก่อนไมเนอร์รอยแล้วนะครับพี่ดูสวยๆเลยเนียนๆเลยนะ แล้วก็ด้านหน้านะครับสะเก็ดหินคันนี้บอกเลยว่าน้อยมากนะครับแทบไม่มีสะเก็ดหินเลยเทลเหอเนี่ยไม่ต้องเก็บอะไรเลยนะครับด้านหน้าสวยๆพี่นะครับไฟต่างๆนะใช้งานได้ปกติทุกดวงนะนะครับสีใสๆกลิ้งๆนะครับขยับมาทางด้านข้างอันนี้มีตำหนิหนึ่งตำหนินะครับ คือเป็นด้านยางนะครับอันนี้เป็นยางปียี่สิบสามก็จริงคุณผู้ชมครับแต่นะครับสึกหมดแล้วนะครับต้องเบิกให้เดี๋ยวก่อนรับรถไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวทางรีเจนนะครับเบิกใหม่ให้สี่เส้นนะครับแค่ค่ายางเนี่ยก็อันนี้ล้อขอบสิบหกเนาะยางก็ประมาณเกือบ สองหมื่น แล้วนะค่ายางนะครับเดี๋ยวเบิกให้ไม่ใช่ปัญหานะครับขยับมาส่วนต่อไปผู้ชมครับสีต่างๆนี้เนียนกริบนะสวยๆไม่ไม่ต้องเก็บเลยเจ้าของดูแลรักษาดีมากนะครับสีใสๆสีขาวเดิมๆนะครับยางด้านหลังเช่นเดียวกันนะสึกนะครับที่ต้องเก็บจะมีแค่ยางนะครับแล้วก็พวกของเหลวต่างๆที่ต้องเก็บทั่วไปเนาะเช่นน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องต่างๆนะครับอ่ะด้านหลังดำๆสีขาวนะครับไม่มีสะเก็ดหินนะเปิดฝาท้ายมา โอเคใช้งานได้ปกติครับสวยงามนะฮะฐานหลังไม่มีมาให้นะคุณพี่สานะครับมาอย่างไงไปอย่างนั้นนะฮะเปิดมาอุปกรณ์เปลี่ยนยางต่างๆมีมาให้นะครับผมแล้วก็ ยางอะไหล่โอเคยางอะไหล่มีนะครับบอดี้ด้านล่างหลุมยางเดิมนะครับ โอเคประมาณนี้เม็ดอาร์ครบนะครับ อ่าไปวนต่อดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับว่าโครงสร้างสีเป็นประมาณไหนนะครับอันนี้รถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยสีขาวเดิมโรงงานนะครับสวยๆเนียนๆนะครับถ้าใครกำลังตามหา Camry สักคันหนึ่งนะครับเอาไปใช้งานผมว่า Camry คันนี้น่าใช้งานมากนะครับเลขไมล์คันนี้นะประมาณ แสนต้นๆนะครับผมไม่แน่ใจยังไม่ได้เข้าไปในรถเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในรถกันอีกทีหนึ่งนะครับไปลอง test กันนะครับว่า feeling การขับขี่เป็นประมาณไหนช่วงล่างครับอัตราตอบสนองต่างๆมีอะไรที่ต้องทำเพิ่มเติมไหมนะครับแต่เบื้องต้นตอนนี้ที่ที่เจอเลยหลักๆจะเป็นยางกับพวกของเหลวต่างๆที่ถึงรอบที่ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราตัดเข้าไปตอนเราขับขี่ไปข้างนอกกันเลยครับอ่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้เอา Camry นะครับมาลองนะตัว สองจุดศูนย์ จี สีขาวเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่ะในซอยเนี่ยอาจจะขับยังไม่รู้ feel เท่าไหร่นะเราออกไปถนนใหญ่จะได้รู้ว่าว่า feeling การขับขี่ครับมีอะไรต้องเสริมเติมเติมแต่งบ้างนะครับต้องเก็บบ้างเนาะโชว์รูมของเรานะครับอยู่ในซอยแบบนี้นะซอยวัดปากน้ำกระโจนทองสิบห้านะครับอยู่ตรงตัดใหม่ราชพฤกษ์ตลิ่งชันนะครับ อ่ะถ้าเกิดใครจะเข้ามาหาเนาะเปิดทำการทุกวันนะครับแปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งนะครับเข้ามาลอง test drive ต่างๆได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรพี่จ๋ามาจองไว้ก่อนมารับสิทธิ์โปรโมชั่นต่างๆไว้ก่อนได้นะครับอ่ะตอนนี้จะถึงถนนใหญ่แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาลอง feel กันนะครับเดี๋ยวตัดไปที่เราเราเริ่มกดแล้วนะเริ่มทดสอบ feeling รถนะเป็นประมาณไหนนะครับอ่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาอยู่บนถนนใหญ่แล้วเนาะตรงเส้นราชพฤกษ์นะครับมาลอง ทดสอบเจ้า Camry กันนะครับเพิ่งเอาเข้ามาเนาะว่าดูว่าช่วงล่างนะครับเครื่องเบรกมีอะไรดังกุ๊กกุ๊กแก๊กแก๊กหรือไม่นะครับตอนนี้เบื้องต้นที่ขับมายังไม่เจอนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ อ่ะข้างหน้าเนี่ยจะมีเป็นสะพานนะเดี๋ยวเราดูว่าคอสะพานเนี่ยลงปุ๊บนะครับ จะมีปึ้งปังไหมนะฮะ โอเคเงียบกริบนะฮะตามสาย Camry เนาะถ้าใครกำลังตามหา Camry นะผมมีตอนนี้เสิร์ฟประมาณหลายคันเลยนะครับมีทั้งขาวดำเทานะใครสนใจจะต่างนะครับ add ไลน์ได้เลยนะครับ วาย ที Regen นะจ๊ะเพื่อรับ โปรโมชั่นมีให้ด้วยนะครับอยากได้อะไรเพิ่มเติมบอกเดี๋ยวดูแลให้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูตอนยูเทิร์นเข้าโค้งนะครับว่าเป็นยังไง ฟืบ โอเคนิ่งๆนะฮะ kick down สปูสบายคุณผู้ชมนะเครื่องยนต์ต่างๆนะครับปกตินะฮะเดี๋ยวผม
มียางดัง
ยางดังอย่างเดียว
ยาง
มียางที่ผมแจ้งข้างต้นไปนะครับปียี่สิบสามแต่ดอกเขาจะเหมือนจะหมดสภาพเราต้องเปลี่ยนเดี๋ยวเบิกให้ใหม่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะได้ให้พี่ตาม บอกนะมีอะไรต้องทำเพิ่มเติมสำหรับตัว Camry สองจุดศูนย์ จี คันนี้นะครับสีขาวนะนะครับ
ถ้าถ้าภายในใช่ไหม ภายในเห็นชัดเจนเลยหัวเกียร์หัวเกียร์หุ้มใหม่แน่ มันถลอกโดนพวกแหวนพวกเหงื่อพวกอะไรเงี้ยมันก็ถลอก แล้วก็พวงมาลัยเดี๋ยวลองฟอกดูแต่มันต้องมีพ่นเนี่ยเพราะมันก็มีถลอกนิดนึงมันถลอกเป็นมันขอบตามตามขอบเย็บอะแต่เบาะยังสวยอยู่เบาะยังปกตินะครับก็ยังไม่ได้ทำแต่ทำแค่ภายในจะมีแค่หัวเกียร์กับพวงมาลัยนะครับภายนอกก็จะมีสีแต่มันไม่ได้ชนมานะมันเป็นแค่สะเก็ดเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าไม่อยากให้ทำก็ได้ ก็จะปล่อยมาให้แต่ถ้าบางคนอยากให้มันเนี้ยบเลยก็ต้องทำนะครับ ก็เอาออกไปแบบวิ้งวิ้งสวยๆเลยแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะมีที่เห็นชัดเจนนะครับมียาง ยางเนี่ยเวลาเรากดคันเร่งไปถึงร้อยเนี่ยร้อยร้อยหนึ่งถึงร้อยยี่สิบเนี่ยจะดังแล้วก็มีเซ็นเซอร์ลมยางเตือนและน่าจะมีปัญหาและยางแต่ลองลองดูว่า เป็นที่ยางหรือเป็นที่เซ็นเซอร์แต่คร่าวๆอ่ะมันปียี่สิบสามนะอาจจะตีเป็นเป็นยางไปก่อน ถ้าแกะออกมาแล้วยางปกติ ถอดตอนตอนถอดธงถอดทำความสะอาดแกะออกมายางปกติทุกอย่างปกติหมดก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่ถ้ามันถอดออกมาแล้วมันกินขอบในก็ต้องเปลี่ยน ก็ประมาณนี้ครับ
โอเคนะครับประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับสำหรับ คันนี้ที่ต้องเก็บเพิ่มเติมนะครับแต่รวมๆแล้วเครื่องยนต์เนี่ยคือสปูสปาร์มากคุณพี่จ๋านะครับตามใจ
ใช่
Camry นะเครื่องสองพันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรานะครับขับเข้าโชว์รูมกันนะฮะเดี๋ยวตัดไปที่โชว์รูมนะครับว่ามีอะไรต้องเก็บไปสรุปกันอีกทีนึงนะครับอ่ะคุณผู้ชมครับจากที่เรานะครับลองไป test มันเมื่อกี้กับพี่ช่างนะครับสิ่งที่ต้องเก็บเลยนะครับหนึ่งก็คือในเรื่องของสี รอบคันนะครับพวกสะเก็ดธงสะเก็ดหินนะครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับแบบว่าไม่ต้องเก็บก็ได้ไม่เป็นไรฉันไม่ติดนะครับก็โอเคยินดีครับเพราะว่าอะไรถามว่าทำไมต้องเก็บใช่ไหมบางเขาบางท่านอาจจะไม่ชอบเก็บเพราะว่ารถอาจจะกังวลว่ามีการโดนชนมาหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ยเราก็อาจจะยังไม่ได้เก็บณตอนนี้นะครับแต่คุณผู้ชมถ้าเกิดลูกค้าคนไหนน่าสนใจจริงๆนะครับสนใจคันนี้เรามาดูตัวจริงเราชอบแต่อยากให้เก็บสีนะครับเดี๋ยวมีการเก็บให้นะส่วนต่อไปครับส่วนของยางนะครับอันนี้เราเปลี่ยนให้สี่เส้นเลยนะครับยางปียี่สิบสามนะอันนี้ยางเดิมยี่สิบสามนะครับขอบสิบหกนะแต่เดี๋ยวอัปเกรดยางให้นะครับเป็น ปีใหม่นะครับมูลค่ายางก็ประมาณ สองหมื่น เนาะ สองหมื่น กว่าบาทยางปีขอบสิบหกเนาะส่วนต่อไปครับคือด้านในห้องโดยสารนะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับกับหัวเกียร์นะครับเดี๋ยวทำการเบิกใหม่หุ้มให้ใหม่นะครับแล้วก็ของเหลวต่างๆเช่นเคยครับของเหลวต่างๆเปลี่ยนให้นะครับในส่วนของน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับของเหลวต่างๆน้ำน้ำยาน้ำยาหล่อเย็นเนาะรวมๆแล้วครับสภาพคันนี้นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่มีปัญหาใดๆเลยช่วงลงช่วงล่างนะครับนิ่งเงียบนะครับเครื่องดีตอบสนองไวนะครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับอ่ะหากใครสนใจ Camry คันนี้นะครับอยากเป็นเจ้าของก่อนใครนะครับพี่จ๋า add ไลน์ด้านล่างได้เลยครับ วาย ที Regent นะครับเพื่อรับราคาพิเศษนะครับก่อนหมดสภาพนะครับใครสนใจนะครับทักมาได้เลยหรือโทรสายด่วนสายตรงที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ผมเจขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ